สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมามาค่ะ มาสวัสดียามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะกับ แสงตะวันตะวันตกดินไปขึ้นที่เมืองไทยเราค่ะ วันนี้ลมแรงมากนอกบ้านค่ะ ดูบรรยากาศโอ้ยท้องฟ้าสวยงามเนาะค่ะเนาะ งามมากเลย sunset นั่นนะน้องณลินเล่นซ้ำนะคะเพราะว่าของเล่นโปรดเพิ่นระหว่างรอพ่อไป รับอาหารพ่อบ้านสั่งอาหาร Chinese food ค่ะ วันนี้ให้พ่อบ้านทำอาหารค่ะ เวลาให้พ่อบ้านทำอาหารก็จะมี Chinese food พิซซ่า แล้วก็ออกไปกินข้าวนอกบ้านประมาณนี้แหละถ้าให้พ่อบ้านทำอาหาร ถ้าหน้า summer ก็ย่างฮอทดอกย่างสเต็กย่างโน่นย่างนี่ outdoor เนาะค่ะเนาะช่วงนี้เป็นหน้าหนาว
There, slime away.
มาแล้วอาหาร Chinese food ของเรา Egg roll
In the middle, anything?
เออ อืมค่ะ
I think that is that
ของนาริน
What place was it?
Yummy, yummy.
Yummy yummy
I seen that place before.
นั่นแหละค่ะ อาหารเย็น
Drive by a million times. Driven by.
What? อุ๊บ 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 ว้าวว้าว ไหวไหว สวัสดีค่ะโหนโอ้ยนาลินกับน้องหมา อ่านอ่าน อ่านอ่าน โอ้ยเนาะ Careful Cookie, don't scare your sister face. เอาแล้วที่นี่ โอ้ยเนาะ Where now?
Over there. They're going up the trail,
They're going up the road.
The road.
Cookie, come, Cookie. Look at that, Cookie. Look at that, out the window. Cookie.
There, and they'll look down at us like, when are you gonna go away?
What are you doing in my yard?
Yeah, it's our spot.
We live here. So you
Whoa, Cookie.
They're going off. To see where everybody else is, the other four. They're probably gonna go.
Lazy dog. อือฮึ ค่ะ See that cookie?
Yes, you're good girl. Did you have a nice walk?
อุ้ยลมแรงแต่ว่าเนี่ยสวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศท้องฟ้าวันนี้ หิมะยังเหลือนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าลมแรงค่ะวันนี้ ท้องฟ้าสีสันสวยงามมากค่ะ โอ้ยนั่นน่ะมองหน้าแม่อยากออกไปนอกบ้าน ลมแรงมากวันนี้เฮ้ยเนาะมืดตื้อๆเวลาเนี่ย แสงตะวันได้ลับขอบฟ้าไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ นอกบ้านวันนี้หนาวลมแรงแม่บ้านเลยบ่ได้ออกไปนอกบ้านเลยค่ะแม่บ้านเลยมาเก็บภาพบรรยากาศตอนตะวันตกดินเย็นๆให้กับตอนกลางวันให้เพื่อนๆได้ดูเนาะค่ะเนาะกวางออกมาเดินค่ะบ่มีหยังมาทักทายก็อยากมาทักทายค่ะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายฝากคลิปต่อไปของแม่บ้านอเมริกาด้วยนะคะ ไปแล้ว แสงตะวันลับขอบฟ้า